สาธุครับท่านบุญธิดาสิริโภไคยผู้เดินมรรคในระดับปฐมฌาน ใน
ก็
ระดับชั้นพระอนาคามีอ่ะเชิญเลยครับอาการจิตต้อง
ค่ะ อาการทางจิต
สาธุ
เมื่อวานข้าพเจ้านั่งสมาธิ ก็จะคุขาเข้ามาก่อน แล้วก็ กำหนดสมาธิดับผัสสะอย่างเดียวจนเกิดสภาวะที่จิต สำรวมจิตอยู่ที่ปลายจมูกแล้วตรงนั้นก็เลยกราบกราบพระองค์ ขึ้นทำหกขั้นตอนแล้วก็อธิษฐานจิตขอให้ ให้รู้ชัดทราบชัดในองค์เวทนาทุกเวทนาตรงนี้ค่ะตามอริยสัจสี่ในอริยมรรคมีองค์แปดค่ะหลังจากนั้นสภาวะตรงนั้นก็เกิดความ โล่งโปร่งขึ้นมาค่ะตอนขึ้นธรรมค่ะเกิดความสบาย โล่ง กายเบาจิตเบาขึ้นมาหลังจากนั้นข้าพเจ้าก็กราบ พระองค์สามครั้งแล้วก็คุขาเข้ามานั่งเลยค่ะพอคุขาเข้ามานั่งก็ จะมีวิตกวิจาร นิดหน่อยค่ะวิตกวิจารข้าพเจ้าก็เจริญมรรควิธีหนึ่งองค์ธรรมด้วยการดับผัสสะกำหนดสมาธิไว้ที่ปลายจมูกไม่ให้เขาไหลเพลินตามไปอย่างนี้ค่ะ แล้วเขาก็จะเกิดเป็นสุขเวทนาขึ้นมาค่ะ เพราะว่าวิตกวิจารเขาเริ่มเบาลงคลายลงสงบลงไปเขาก็เลยเกิดมีความสุขขึ้นมาในจิตในใจค่ะแล้วหลังจากนั้นก็ไม่นานก็เข้าสู่ทุกขเวทนาค่ะ มีอาการปวดขาด้านซ้ายที่นั่งทับอยู่อย่างนี้ ก็ปวด ท่านอาจารย์ก็บอกให้เพ่ง ให้จับตรงนั้นข้าพเจ้าก็กำหนดสมาธิที่ปลายจมูกอะค่ะแล้วก็ ไม่ให้เขาเป็นคือยังไง ก็มี มีสัมปชัญญะให้ได้มากที่สุดที่ทำได้ตรงนั้นค่ะก็ดับผัสสะเอาที่หนึ่งองค์ธรรมไปตรงที่เขาปวด ถึงจุดพีคสุดของเขาที่เขาปวดปวดปวดอย่างนั้นค่ะ เขาก็ พอเขาคลายลงค่ะก็จะเกิดสภาวะที่เอ่อแบบหายวับไป ไปทันทีเลยอะค่ะมันก็จะเบาตั้งแต่ล่างขึ้นบนที่เจ็บขึ้นมาถึง
รู้
ข้างบนนะคะเขาก็เหมือนองคลายแบบซาบซ่านอย่างนั้นนะคะท่านอาจารย์ แล้วพอผ่านตรงนี้ไปแล้วเขาก็ จะเป็น เข้า ทำไหลไปสู่ธรรมอะค่ะท่านอาจารย์ข้าพเจ้าก็ เห็นว่าเขาก็ยังมีสุขเวทนา แล้วก็องค์ทุกขเวทนาที่เคยเคยเกิดขึ้นแล้วเขาก็จะมี ที่เขาหายไปตรงนั้นเขาก็หายไปนะคะแต่เดี๋ยวเขาก็มีกลับเข้ามาอีกเป็นรอบที่สองค่ะหลังจากนั้นค่ะ
รู้
สาธุค่ะพอกลับเข้ามารอบที่สองข้าพเจ้าก็ ก็ต่อสู้เหมือนเดิมค่ะ แล้วเขาก็จะขึ้นไปจุดพีคเขาก็คลายลงอย่างนี้เป็นอย่างเงี้ยแล้วเข้ารอบที่สามค่ะจน จนหมดชั่วโมงค่ะ
สาธุ ก็เป็นการน่าทราบชัดรู้ชัดหรือยังอ่ะ
ทราบชัดรู้ชัดค่ะต้องมีสัมปชัญญะที่ท่านอาจารย์บอกเมื่อวานนะคะ
ถูกต้อง สาธุ
เอ่อข้าพเจ้าไม่รู้ชัดเพราะว่ามันมีวิตกวิจารณ์ความเพลินออกไปเลยไม่ทราบตรงนั้นเข้าใจ
ตอนนี้ก็ได้เข้าถึง เวทนาที่แท้จริงเพราะนั้นเวทนาที่แท้จริงเวลาเขาสูงสุดเมื่อท่านมีสัมปชัญญะจำไว้เลย นะทุกท่านก็ต้องเจอเหมือนกันหมดเขาจะหายไปปุ๊บโดยบัดเดินนั้นเลย นั่นคือท่านทราบชัดรู้ชัด และไม่ยึดติดกับเขาอยู่ที่จิตอยู่ที่เสาเกิดเสาหลัก นะครับ เขาจะหายไปโดยบัดเดินนั่นคือท่านผ่านทุกเวทนา และเขาก็จะทำไหลไปสู่ธรรมเข้าสู่สุขเวทนาทุกเวทนานั่นคืออทุกขมสุข นะครับเมื่อท่านทราบชัดรู้ชัดในความเป็นจริงไม่ได้สนใจอะไรนะครับไม่ใส่ไม่แยแสไม่ใส่ใจเลย เขาก็จะ ทำไหลไปสู่ธรรมเข้าไปสู่อุเบกขา นะครับเพราะนั้นไปตรงเนี้ยให้ถึงตรงเนี้ย เมื่อไปถึงตรงนี้เดี๋ยวก็ทุกอย่างก็จะเข้าสู่ระบบทุกสมบูรณ์แบบ นะครับเมื่อเขาเข้าสู่ อุเบกขา ครับในส่วนของอุเบกขาปราโมทย์ตรงนี้ นะครับแล้วก็จะเดินทางเข้าสู่อุเบกขา สัมโพชฌงค์และเข้าสู่โลมาสาสะปัสสาสะ ดับเป็นลำดับลำดับ นะ ตอนนี้ก็ทราบชัดรู้ชัด รู้แล้วใช่ไหมท่านบุญธิดาสิริโภคาย
อ่าทราบชัดรู้ชัดแล้วเจ้าค่ะ
อืมแล้วที่อ่านมาทำไมไม่รู้เนี่ย
ทราบ แต่ ก็ มันเพลินค่ะไม่
กลัว กลัวเวทนา
กลัวด้วยค่ะ
กลัวด้วยเพลินด้วย แต่ความจริงทุกข์มันไม่เพลินหรอกนะทุกข์มันปวด
เหมือนเหมือนเอาจิตไปไว้ที่อื่นแล้วก็เพลินออกไปแล้วก็เลยไม่รู้ทราบชัดว่า
ส่งจิตออกไปนะครับไม่ทราบชัดรู้ชัดตอนนี้อย่ากลัวเวทนาจำไว้อย่ากลัวเด็ดขาดถ้าท่านกลัวท่านจะบรรลุธรรมไม่ได้
ใช่
บรรลุธรรมไม่ได้ไม่มีการบรรลุธรรมที่บรรลุธรรมทั้งหมดเป็นฌานฤาษีไม่ใช่ของพระองค์เพราะกลัวเวทนา
อืม
ใช่ไหมไม่ทราบชัดรู้ชัด นะครับเพราะฉะนั้นองค์ประกอบคือต้องทราบชัดรู้ชัดตามความเป็นจริงโดยการเพ่งที่ท่านเพ่งไปนี่แหละแม้ว่ามีมรรควิธีหนึ่งองค์ธรรมนี่แหละแม้ไม่ได้กล่าวชื่อออกไปนั่นแหละ เขาก็ทราบชัดรู้ชัดเพราะเขาอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลัก จึงอยู่กับอะไรความเป็นธาตุเนี่ย เนี่ยธาตุทั้งหมดรวมอยู่เนี่ย ดินน้ำไฟลมอากาศธาตุวิญญาณธาตุโดยความเป็น อ่า อายตนะ แม้มีธาตุก็มีอายตนะอยู่คู่กันอยู่แล้ว ใช่ไหมครับแต่ว่าเขาอยู่ในรูปของรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแล้วก็ตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมลมอยู่ที่เดียวกันหมด ในรูปของสภาวะนี้แหละนะแล้วก็ในปฏิจจสมุปบาทก็อยู่ตรงนี้เพราะเป็นอาการทางจิตนะเพียงแต่ว่าไม่ได้กล่าวพระนามออกไป เอาละเมื่อทราบชัดรู้ชัดแล้วก็จะได้เดินมรรคได้ถูกต้องสักที นะก็สู้อย่างเดียวสู้อย่างเดียวแล้วก็อย่ายึด อย่าลังเลสงสัยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นฟันธงอย่างเดียวรู้ก็ดับไม่รู้ก็ดับเข้าใจก็ดับไม่เข้าใจก็ดับ นะชอบก็ดับไม่ชอบก็ดับ นะครับ พอใจก็ดับไม่พอใจก็ดับเพราะนั้นอย่าลังเลสงสัยถ้าลังเลสงสัยทุกอย่างพังหมด นะครับเพราะนั้น จะต้องทราบชัดรู้ชัดตามความเป็นจริงไม่รู้ก็บอกไม่รู้ แต่เดี๋ยวก็รู้ไม่ต้องกลัวหรอก รู้ก็บอกรู้ ก็แค่นั้นเองเวลาครูบาอาจารย์ถามห้ามอ้อมเด็ดขาด นะแต่เอกลักษณ์ของท่านบุญธิดาก็ดีอยู่นะครับก็รักษาคุณงามความดีไว้ นะครับ ในสิ่งที่ดีแล้วก็ให้ดียิ่งขึ้นไปที่ยังไม่ดีก็แก้ไขใหม่ก็แค่นั้น นะครับไม่ได้มีอะไรที่มัน จะต้องไปปิดบังไว้ ถ้าอะไรที่ปิดบังไว้ จะไม่รุ่งเรือง ถ้าเปิดเผยจึงรุ่งเรือง ปิดบังไว้ไม่รุ่งเรือง นั้นธรรมขององค์จึงต้องเปิดเผย ใช่ไหมจะมากระมิดกระเมียน อ้อมไปนู่นอ้อมไปนี่ พังอย่างเดียว ไม่รุ่งเรืองนั่นไม่รุ่งเรืองอะไรไม่รุ่งเรืองในผู้เดินมรรค ผู้เดินมรรคก็จะไม่สว่างไม่บริสุทธิ์นะครับจะต้องเปิดเผยจึงรุ่งเรืองผู้เดินมรรคก็จะสว่างบริสุทธิ์แล้วผู้เดินมรรคก็จะเป็นผู้ที่ สัญชาติคนตรงอยู่ในระบบสัญชาติคนตรง นะครับ เป็นผู้ที่ใสสว่างด้วยจักษุวิ จักษุปัญญาญาณวิชาแสงสว่าง นะครับ เพราะนั้นองค์ธรรมจึงจะบริสุทธิ์ นะครับทราบแล้ว ก็ จัดการให้ถูกต้องไม่ทราบ ก็ ดับให้หมด นะเมื่อจัดการถูกต้องเมื่อทราบก็ดับให้หมดไม่ยึดไม่ติด นะครับ พอเข้าใจอย่างแบบนี้ท่านบุญธิดาสิริโภคาย
เข้าใจเจ้าค่ะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์
ดีแล้วนะดีใจก็ดับนะมีคำถามอะไรไหม
ไม่มีค่ะท่านอาจารย์ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุค่ะ
ก็ขออนุญาตใช้เวลากับท่าน เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
ค่ะน้อมกราบ
ท่านบุญธิดาสิริโภไคยผู้เดินมรรคในระดับพระอนาคามีในปฐมฌานที่ทราบชัดรู้ชัดตามความเป็นจริงแล้วก็ ขอให้ทำถูกต้องต่อไป จะได้เข้าสู่ระบบที่สมบูรณ์เต็มรูปแบบสักที อนุโมทนาสาธุครับสวัสดีครับสาธุ
น้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
สาธุ